สวัสดีครับ ผมนายวินทกร สอนไว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเก้า เลขที่ห้าครับ ในวิชาเศรษฐศาสตร์ในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้ผมจะมาแนะนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ครอบครัวของผมนำมาประยุกต์ใช้นะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะพามาชมการเลี้ยงสัตว์ปลูกผัก ตามแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของครอบครัวของผมนะครับ เชิญตามมาครับ
ครับผม นี่ก็จะเป็นหมูดำพันธุ์เหมยซานนะครับ เป็นหมูดำพันธุ์ที่สมเด็จพระเทพ พระราชทานให้เกษตรกรนำมาเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเนื้อนะครับผม หมูพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายครับ ทนโรค กินง่าย อยู่ง่ายครับผม และนี่ก็เป็นไก่พันไข่นะครับผม ซึ่งถ้าเราให้อาหารดีๆเนี่ย สามารถออกไข่ให้เรานะครับ ไว้กินโดยไม่ต้องไปซื้อเขาเลยนะครับผม มาถึงผักกันบ้างนะครับผม ผักที่ผมปลูกก็จะมีผักบุ้ง ผักคะน้า แล้วก็แตงกวานะครับผม ที่สังเกตก็คือถั่วฝักยาวก็มีนะครับ ก็จะเป็นผักที่เราปลูกไว้ตัดทอนค่าใช้จ่ายครับผม แล้วก็ยังมีผักสวนครัวนะครับ ก็จะมีจำพวกผักชี ก็โหระพานะครับผม กะเพรา แต่ที่เห็นนี่ก็จะเป็นผักชีนะครับ คือเอาไว้กินประกอบอาหารภายในครอบครัวครับผม และนี่ก็คือผักชะอมครับ ผักชะอมนี่ นำส่งขายตลาดนะครับผม ครับผม อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือพริกนะครับ เป็นพริกชี้ฟ้านะครับ สามารถนำไปประกอบอาหารภายในครอบครัวนะครับ สำหรับครอบครัวผมนี่จะมีขายส่งด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะละกอนะครับ แต่ต้นนี้ยังเล็กอยู่นะครับผม ถ้าออก ถ้าใหญ่เนี่ยสามารถออกผลนะครับผม ให้เรากินได้เลยนะครับผม ตัดทอนค่าใช้จ่ายได้เยอะมากครับผม
และสำหรับส่วนของหลังบ้านนะครับ ผมจะพามาดูว่าในส่วนของหลังบ้านมีอะไรกันบ้างนะครับผม ตามมาเลยครับ
สำหรับส่วนของหลังบ้านนะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นกล้วยครับผม เป็นกล้วยน้ำว้าครับ แล้วก็จะมีบ่อปลานะครับผม เลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนนะครับ และที่เห็นนี่ก็จะเป็นมีฟักด้วยนะครับผม และนี่ก็จะเป็นสวนนะครับ สวนชะอมนะครับผม เพื่อขายส่งนะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภายในครอบครัวของผมนะครับ ผมอยากเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆนะครับนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้นะครับ โดยมีสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ ห่วงที่หนึ่งมีความพอประมาณ ห่วงที่สองมีเหตุผล ห่วงที่สามมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ และสองเงื่อนไขคือ เงื่อนไขที่หนึ่งมีความรู้ มีความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวังครับ เงื่อนไขที่สองมีคุณธรรมครับผม ซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน มีสติปัญญาที่ดีนะครับ รู้จักแบ่งปันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสันติสุข มีความสุขเลยครับผม ผมขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ